นี่
ครับสวัสดีครับผมเอ๋คอแข็งไหมล่ะครับมื้อนี้ครับมื้อนี้พามาเบิ่งเมนูเนี่ยครับหมกปลาครับหมกปลาคอใหญ่ครับพามาเบิ่งครับ ครับสวัสดีครับดีครับแม่ยิ่งหวนครับแม่ยิ่งหวนหมกนะครับหมกยังยิ่งหวน
หมกปลาคอใหญ่
เออหมกแห้ง
หมกปลาคอ
ปลานี่ครับหมกปลาคอเครื่องปรุงปรุงแล้วใส่หยังแน่หัวปี
ใส่หัวปี ใส่หัวปีใส่หัวปีใส่ผักซี
Wow.
โอ้ใส่แบบซีครับ
ใส่หอมใส่ผักอีตูลาว
อืม ใส่หอมใส่ผักตูลาวด้วยครับนี่ครับสำเร็จแล้วครับนี่พร้อมห่อแล้วครับนี่เบิ่งปลาคอตัวบักใหญ่เลยนี่
ใส่ผักอีตูลาวอืม พร้อมสิห่อแล้ว
อ่าเริ่มแล้วครับเบิ่งวิธีครับเบิ่งวิธีนี่ครับ วิธีครับหมกปลาข้อครับหมกปลาข้อใหญ่ครับว่าว่าตอนใหญ่ด้วยครับนี่ครับวิธีครับ
จ้ะล่ะ
หมกหนึ่งมันใส่หลายไปไหนโอ้มีแต่หัวเลยต้น
หัวใส่หัวหนึ่ง
อืมหัวใส่หัวหนึ่งครับ นี่เป็นไก่ครับพี่น้อง
หมกละหัว
บูเบิ่งครับ จับปั๊บแล้วครับนี่บีบมาเลยครับ ปุ๊บโอ้บีบ ปั๊บโอ้โห อันนี้ครับไม่ จิ้มฟันครับ บอลได้ใส่แล้วครับไม่เห็นฟันบอลใส่แล้วมันหนีบแล้วครับบ่ได้ครับ นี่ครับ โอ้เสร็จแล้วครับมงหนึ่ง ยกมือ
Wow.
อืม
สุดยอดเลยว่ะ
นี่
นี่ครับมกสองให้แล้วครับพี่น้องโอ้เก่งดีว่ะนี่ครับ มกสองครับพี่น้องมกสอง เบิ้งกับมกสองป้านี่
นี่ตอนปลา
มือไก่ครับโอ้มีทุกปลา นี่ครับแต่ละมกเป็นไฟหัว
ใส่หัวความ
ทุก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 อันมันบ่ ทุกมกมันบ่นี่นี่ครับสูตรนะครับเจ้าสันมันได้เลื่อนกันเนาะ
หน่อยได้เปรียบกัน
นะสันมันต้องได้หัวครับ นี่ครับเอาอีกแล้วครับบึ๊บไม่ ครับปั๊บโอ้โห
Wow. Wow.
ปั๊บนี่เสียบไม้อีกแล้วครับ
Wow.
เสียบ
ล่อไปแล้วผม
เสียบปั๊บ นี่ครับพ่อพ่อห่อเสร็จแล้วนี่ครับคือต้มน้ำไปแล้วครับ ต้มน้ำติดที่หนึ่งติมกติมกนะครับนี่ที่หนึ่งครับ ครับ โอ้นี่ครับหมกสามครับผม นี่ครับหมกสามก็ยังมีหัวเก่าด้วยครับนี่ครับ
มันเสียเปรียบกัน
นี่ครับมันเสียเปรียบกันครับใครเลือกได้ต้องได้หัวครับนี่เป็นสูตรนะครับ โมเมนต์ว่าเอาตัวอยู่กับตัวหางกับหางหัวหัวนะครับต้องเฉลี่ยกันครับผม นี่ครับเอาแค่หมกสามพอเบิ้งแค่หมกสามพอครับ นี่ครับหมกสามปุ๊บ
Wow.
โอ้โหเบิ้งครับเห็ดตามเลยเลยครับบู้จับปั๊บปั๊บเลยนี่ นี่ครับเสียบ ปึ๊บ นี่
มากินน้ำกันเด้อ
เอาวางปึ๊บนี่ครับ
มันสุกแล้วมากินน้ำกันเด้อ
นี่นี่ครับสุกแล้วไม่เอาเลยครับไข่คนละหมกครับผม
<laughs>
<laughs> มาได้กินน้ำกันเลยครับเด้อนี่ครับได้หลายหมกอยู่ครับเนี่ยโอ้เป็นสิบเลยครับเนี่ย หลายหมกอยู่ครับ
นะ
สิบก็หมกหมดแล้วเนี่ยผมว่านี่ครับ
Wow.
นี่ครับ โอ้โหนี่ครับเบิ่งไกลๆอุ้ยเบิ่งพี่น้องโอ้ย ปึ๊บปุ๊บ
Wow.
นี่ห่อปุ๊บนี่ ห่อปุ๊บนี่ครับ นี่ อ้าว นี่ครับเอาซ้ำนี่แหละครับเทศแบบนี้จนเทศจนเบิดปั๊บแล้วก็มาหนึ่งครับมาหนึ่งกระทึงครับผม นี่ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม